โอ้โห อยากได้จังเลยตัวนี้ น้ำลายไหล ซื้อมาดีกว่าพรุ่งนี้ ฮ่า ซื้อมาแล้ว ดูสิ ดูสิ เรามาดูจังหวะไฟกันดีกว่า นี่ก็เป็นไฟวิ่งครับผม เป็นไงครับ เป็นไง เพิ่มความเร็วได้นะ เป็นไง เร็วไหม เร็วไหม อ่า พอเถอะ ช้าหน่อย ช้า โอเค แล้วก็จังหวะต่อไป อันนี้คือปิดนะ เวลาแม่มาเล่นไม่ได้ ก็ต่อไปอันนี้ เป็นไง ไฟวิ่ง นี่สวยไหม นี่ไง เพิ่มเร็วได้ไหมวะ สวย เห็นไหม สวย เร็ว เร็วดีนะ เป็นไง ก็เล่นๆนะ ก็อันต่อไป ก็จะเป็นอันนี้ดีกว่า ก็จะเป็นกดอย่างนี้นะ อย่างเงี้ย แล้วก็เปลี่ยนนะ ตามไป นี่ หรือว่าจะเป็นแบบนึง อย่างนี้ ก็จะ ถ้ากดไปแล้วไฟจะดับ กว่าจะติดขึ้นมา เป็นไง สวยแล้วสิ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ ก็จะเป็นเปิดไฟปกติ ก็ถ้าจะเพิ่มระดับเปิดปิดไฟก็ได้นะเนี่ย นี่ก็จะเป็นไฟอ่อนๆ เข้มๆ กดเรื่อยๆ กี่สเต็ปเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็สิบสเต็ปก็ดับไปนะครับ แล้วก็เหมือนตอนแรกที่ผมตั้งครับ ก็จะเป็นตัวกด กดฟังก์ชันนะครับ แล้วก็กดสิบ ก็จะเป็นอันนี้ แต่ถ้ากดฟังก์ชันแล้วเก้าก็จะเป็นอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ F ฟังก์ชันแล้ว เอฟ แปด ก็จะเป็นตัวนี้ แต่ว่ามันจะสลับฝั่งกันได้ด้วย อันนี้ สวย สวยสิท่า ก็ที่เหลือก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นได้ไหม ก็ที่เหลือไม่ได้แล้ว อืม ก็สวยดีนะครับ ส่วนใครที่ต้องการก็ ลองดูได้ครับ ก็จบรีวิวเท่านี้ครับผม รีวิวนะครับก็จะอยู่เนี่ย เป็นของ Advice นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ครับว่าหมดโปรโมชั่นหรือยัง ก็ที่เขาบอกว่าหมดหมดหมดโปรโมชั่นก็วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลา แต่ว่าตอนนี้ผมถ่ายเนี่ย วันนี้วันที่แปด เดือนสิบเอ็ดแล้ว ผมสั่งของมานานแล้ว นี่ก็จะเป็นรีวิวนะครับ เดี๋ยวผมจะฝากไว้ใต้ลิงก์นะครับผม ใต้ลิงก์ YouTube นะครับผม ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ลืมบอกไปครับผม มาดูสวิตช์ตัวนี้กันดีกว่าครับผม ถอดออกครับผม ก็จะเป็นบลูสวิตช์นะครับ ก็จะเป็น นี่ครับผม ก็จะมีปุ่ม สวิตช์แล้วก็จะมีแบบ กันแบบกันฝุ่นเข้าครับ เป็นยางครับผม ยางแบบยางซิลิโคนครับผม สวยใช่ไหมล่ะ ตกใจใช่ไหมล่ะ <laughs> สวยดีแหละ <coughs> ลืมบอกไป ไฟก็จะเป็นแค่ แถวละสีนะครับผม ก็จะไม่ใช่ อาร์ จี บี นะครับ อย่างที่ เอ่อ แอดไว้ได้บอกไปก็คือมันจะ เป็นแค่สีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกสีก็จะมีสีขาว สีม่วง สีน้ำเงิน สีเขียว ส้มแดงครับผม มันก็ออกจะไม่ใช่เป็นสายถักนะผม ให้ดูอ่ะ ก็จะเป็นสาย ยู เอส บี นะครับผม สองจุดศูนย์ ก็จะมีรูปแบบสไปเดอร์อะไรแบบนี้ครับผม นี่ ก็นะครับผม แล้วก็ สีสวยดีครับ นี่ก็เป็นข้างหลังครับผม นี่ครับผม ก็จะมีสีดำสีขาว แล้วก็จะมีนี่ครับผม ที่รองครับเวลาเล่นสูงๆ สวยไหม ก็ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าตอนนี้ของมันจะหมดสต็อกหรือยังครับผม แต่ตอนที่ผมไปซื้อครับผม เอ่อ ก็ใกล้จะหมดแล้ว ต้องรอสั่งประมาณเกือบอาทิตย์ ก็ประมาณ ห้าหก วันน่ะ กว่าจะได้ของ โอเคครับ ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ